ดีค่ะ สวัสดีแม่ๆ FC ตอนเช้าทุกๆ ท่านนะคะ ตอนนี้ก็เป็นภารกิจตอนเช้าก็ตื่นขึ้นมาทำความสะอาดให้ลูกชายทั้งสองเชือกนะคะ เจ้าตัวเล็กก็เหมือนเดิมนะคะ หนุ่มน้อยเจ้าทะเล้นจอมซนของเรา น้องทองอินขี้ดื้อ น้องทองอินขี้ดื้อ ตอนนี้พ่อควาญก็กำลังทำความสะอาดนะคะ เก็บมูลของน้องนะคะแม่ๆ จ๋า หนุ่มค้ำมาเลยลูก พี่ค้ำก็ยืนนิ่งเหมือนเดิมมาลูก พี่ค้ำยืนนิ่งเหมือนเดิม อ่ะ โอ้ย อย่าโยนทรายมาใส่แม่ทำไม ไอ้ตัวเล็กนี่ขี้ดื้อ <laughs> เมื่อคืนก็ฝนตกทั้งคืนเลยนะคะ ฝนตกตั้งแต่ 4 โมงเย็นนะคะ ทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ ตอนนี้พ่อควาญของเราก็กำลังทำความสะอาดให้ลูกชายทั้งสองเชือกนะคะ ทำความสะอาดให้ลูกชาย น้องทองอิน แล้วก็พี่สีดอคำ เอาอีกแล้ว โชว์อีกแล้ว โอ้โห อยากเข้ากล้องครับ ผมอยากเข้ากล้องครับ จะไปช่วยพ่อน่ะบ่ล่ะ ฮะ ช่วยป่วนที่เราน่ะ เมื่อคืนแม่ควาญจบจากการไลฟ์เสร็จไปส่งควาญโฮ แล้วก็น้องพลายบัวเงินเสร็จก็ไปหาคุณหมอเลยนะคะ แม่ๆ จ๋า กลับมาพอคุณหมอตรวจนัดตรวจครรภ์นะคะ ก็ไปหาคุณหมอที่คลินิก กลับมาตอนประมาณ มาถึงตอนประมาณกี่ทุ่มนะพ่อ 4 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเนาะ 4 ทุ่มเนาะ เด็กๆ ยังไม่ยอมนอนเลยนะคะ แม่ๆ จ๋า เด็กๆ ยังไม่ยอมนอนเลยนะคะ ได้ยินเสียงรถพ่อกับแม่ดีใจใหญ่เลยนะคะ สงสัยคงจะรอนะคะ แม่กับพ่อไปไหนเนาะ โอ้ย ดูทำ ดูทำ แม่กับพ่อไปไหนเนาะ เด็กๆ แม่ควาญกับพ่อควาญกลับมา เด็กๆ ยังไม่ยอมนอนกันเลยนะคะ เกือบจะ 5 ทุ่มเลยนะคะ เกือบจะ 5 ทุ่มเลยนะคะ แม่ๆ จ๋า ตัวเล็ก เริ่มหันก้นให้พ่อแล้ว จะไปกวน จะไปป่วนพ่อบ่นั่น <laughs> พ่อไปกวนพ่อแล้วพ่อ ไปกวนพ่อแล้วพ่อ ไปกวนพ่อแล้วพ่อ <laughs> เอาตะตึงดึงเลย ตะตึงดึงเลย <laughs> จะไปไส วันนี้ทำไม วันนี้ทำไมไปหาแต่พ่อวันนี้ <laughs> ตีได้ไหมคะลูก
ไป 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 ไป
อยากหยอก ผมอยากหยอก ขอกินหัวหน่อยพ่อ ขอกินหัวหน่อย <laughs> <laughs> ขอกินหัวหน่อยครับ มากินแขนก็ได้อะ <laughs> น้องชอบหยอกนะคะแม่ๆจ๋าน้องเป็นช้างเด็กช้างที่ซุกซนตามภาษาเด็กๆนะคะ พ่อขอกินหัวหน่อยไป <laughs> ดูท่าน้องอ้อนใหญ่เลยนะคะพ่อควานดูท่าน้องดิลูกพ่อควานดูท่าลูกชายพ่อควานโอ้โหอ้อนใหญ่เลยอ้อนใหญ่เลย
กินเปียกอ๋อ กินเปียกไหม
<laughs> ภารกิจตอนเช้าของพ่อควานนะคะ ก็คือทำความสะอาดคอกให้ลูกชายนะคะ เก็บเศษอาหารแล้วก็เก็บมูลของลูกชายนะคะ แล้วก็เอาไปทิ้งขยะนะคะ ทั้งเศษอาหารนะคะ ให้น้องๆจะอยู่แบบสะอาดสะอ้านนะคะแม่ๆจ๋า เออดึงหัวพอมา <laughs> เฮ้ยทองอินได้ทองอิน
อืม
<laughs> กินหัวหน่อย กินหัวหน่อย <laughs> เอออยากแต่เข้ากล้องแล้วเราอะว้ายอย่ามาแกล้งแม่เอ้ย <laughs> อุ้ยโอ้โหโยนทรายใส่แม่ดังตุ๊บเลยทองอิน แกล้งพ่อไม่ได้นะคะ กลัวพ่อดุนะคะ หันมาแกล้งแม่แทนนะคะ ไปแกะไปแก้ว ไปแกล้งพ่อแล้ว นั่นไงถุงตรงตะกอตะไคร้เดี๋ยวพ่อถุงตะกอตะไคร้เห็นดิหนูเดินมาถุงให้พ่อหน่อยลูกน้องพาวถุงอะลูกนู่นถุงขาวๆอะเบิ่งเหรียญถ้าอยู่นิ่งไม่ใช่ผมครับแม่แม่ครับ ถ้าอยู่นิ่งไม่ใช่สีดอทองอินครับ มาอีกแล้วจะมาโยนทรายใส่แม่อีกแล้วไม่เอาไม่เอาอื้อหือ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 โยกโยกโยกเลย จุ๊บ <laughs> จุ๊บใส่พ่อด้วยนะคะ จุ๊บใส่พ่อด้วย เอากินหลังแล้วบ่วันนี้ คาบหลังแล้วเด้อพ่อเด้อ คาบทั้งตัวแล้วเด้อ <laughs> กินหัวไม่ได้ กินหลังแทนก็ได้ว่า ทองอินบอกนะคะ ไปแล้วนะคะ ขอหอมหน่อย ขอกอดหน่อย ขอกอดหน่อยพ่อ อุ๊ย เหม็นก้น ไปดมก้นพ่อ อุ๊ย <laughs> เอ้ย ทำอะไรพ่อ <laughs> อินบอก ผมหิวนม ขอดูดจุ๊บๆ หน่อย อินบอก <laughs> เอามา อันนั้นอะไรอะลูก ฮะ เออ เล่นไปทั่วนะเราอะ กินหัวแล้วพ่อ กินหัว <laughs> จะดูดหัวพ่อควาญอีกแล้ว